ยังออกมาไม่ทันไร แดงอีกแล้วนะครับแมป ตอนนี้ก็คือแบตมันเริ่มที่จะกระพริบแล้วนะครับ เหลืออีก 8% นะ สวัสดีจากในรถอีกเช่นเคยนะครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ EVlog EP ที่ 10 นะครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับคุณคิมมี่
เราจะไปที่ชลบุรีค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์เนาะเราก็เลยอยาก่จะไปทำ
ใช
challenge กันนะครับว่า 1 ชาร์จของตัว MG4 รุ่น D เนี่ย สามารถวิ่งได้ไกลกี่กิโลเมตรนะครับ โดยที่ challenge ของเราในวันนี้ก็คือวิ่งไปกลับจากสระบุรีชลบุรีนะครับ
อืม
ระยะทางรวมทั้งหมดเนี่ยราวๆ350 กิโลเมตรนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าระยะทางของเราเนี่ยรถเราโหมด normal นะครับ วิ่งได้ที่ 359 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าผมจะวิ่ง ที่โหมด custom นะ ก็คือพื้นฐานก็คือเป็นการวิ่งด้วยโหมดประหยัดนั่นแหละครับ โอเค ระยะทางในวันนี้ที่เราจะวิ่งไปกับชลบุรีกันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 350 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเนาะ วันนี้เราก็มีการเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับ อาจจะไม่คุ้นตาแล้วผมเองก็ยังไม่ชินเหมือนกันนะครับ คือเรื่องราวสาเหตุในการเปลี่ยนมุมกล้องนี้มันมาจากคุณคิมมี่เขาไม่ happy ที่จะต้องถือกล้องนะครับ เขาบ่นว่าปวดแขนเนาะ ผมก็เลยต้องหาวิธีการที่จะจัดการกับตัวกล้องของผมนะครับ ว่าเราควรจะตั้งกล้องกันยังไงดีเนาะ
ก็อยากลองแบบมุมใหม่ๆบ้างแต่ว่าก็ดูก่อนแต่ถ้าไม่
อ๋อ
work ก็ค่อยว่ากัน
คือ
ทดลอง
ไม่รู้จริงๆว่าจะติดกล้องยังไงนะ เพราะว่ามันไอตัว Osmo Pocket มันอันยาวๆไงแล้วคือ จะมาแบบแปะติดกับรถอย่างเงี้ยมันยังหาอุปกรณ์มาติดไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะแบบ ยาวมาจนสุดเลยอะ คือใครที่มีอุปกรณ์ เนี่ยเห็นไหมมันก็ความอย่างเงี้ยคือใครที่มีอุปกรณ์ที่สามารถแบบติดตัว Osmo Pocket เข้ากับตัวรถได้แล้วก็ช่วยแนะนำผมทีนะครับ <laughs> เพราะตอนนี้มันมีความลำบากเหมือนกันนะ <laughs> เบื้องหลัง นี่ก็คือวิธีการวางกล้องนะครับ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็เราวิ่งมาได้ 30 กิโลแล้วนะครับ ก็มาแวะซื้อของกันที่เซเว่นเนาะ เหลือระยะทางที่จะไป ชลบุรีนะครับ เหลืออีก 150 กิโลเมตรนะครับ กับตอนนี้ระยะทางที่แสดงบน หน้าจอไมล์ของผมก็คือ 345 กิโลเมตรนะครับ คุณคิมมี่กลับมาพร้อมกับหัวชนนะครับ ตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง
หัวชนตรงเนี้ยมันป่อง
โอ้ย หัวโนเลยไหมเนี่ย
นอ
<laughs>
หลบฝนไงแล้วก็เลยไม่ได้มอง
อ๋อ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพียง
ถ้าผิวปากเราผีจะหลอก
ใช่เขาบอกว่าถ้าผิวปากอะผีจะหลอก อย่าผิวปากตอนกลางคืน
อืม เป็นความเชื่อ
ใช่ความเชื่อ สวดอะไรไม่รู้
เราจะไปถึงชลบุรีกี่โมงคะ
บ่าย 1:49 นาที
อืม
ทำเป็นฟืดฟาดกินอะไรอยู่
ทัวร์
อ๋อกินถั่ว กิน
อ่ะเหรอ
บรรยากาศในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงชลบุรีแล้วเนี่ย เราจะได้ไป เที่ยวคาเฟ่กันหรือเปล่า เพราะว่า ฝนมันก็ตกเนาะเดี๋ยวดูสถานการณ์กันอีกที ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่มอเตอร์เวย์เส้นหมายเลข7นะครับ รู้สึกว่าจะรถติดพอสมควรตั้งแต่ทางเข้าด่านจ่ายเงินแล้วก็ออกมาด่านจ่ายเงิน รถติดมาก นี่ครับแดงแจ๋เลย ระยะทางตอนนี้เราก็ อีก51นาทีนะครับ ถึงจะถึง ชลบุรีนะ ช่วงนี้มันเป็นวันหยุดยาวด้วยครับก็คือ เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะผมว่าก็เลยรถเยอะ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ระยะทาง 128 กิโลเมตรนะครับ กับแบตเตอรี่ที่หมดไปทั้งหมด 36% นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาแล้ว 2 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ เพิ่งรู้สึกว่าได้พักนะ เพราะว่า เราอยู่บนเส้นมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 นะครับ แล้วเราก็สามารถเปิดตัว Adaptive Cruise Control ของเขาได้เนาะ ถ้าสังเกตตรงหน้าจอเนี่ย มันจะเป็นเส้นสีฟ้าๆนะครับ ที่เป็นเส้นถนนนะ ตรงนี้มันก็เส้นถนนชัด เราก็เลยเปิดวิ่งได้ชิวๆ ส่วนหน้าที่ของเราก็คือประคองพวงมาลัยเอาไว้นะครับ ก็สบายขึ้นเยอะ จากที่ไป ลุยถนนโลคอลมาเมื่อกี้มันก็ ค่อนข้างที่จะ <laughs> โยกเยกนิดนึงนะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่หรอก ก็มีบ้างแหละ เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้สบายขึ้นนะ
สบายขึ้นเยอะ สบาย ตอนนี้สบายขึ้นเยอะ หนูเป็นไงบ้าง
เราเพิ่งตื่นค่ะ
โอ้โห แสดงว่าทนไหว
ได
ทนกับการโยก้เยกไหวเมื่อกี้ คือมันก็มีโยกบ้างอะเนาะ แต่ผมว่ามันไม่ได้โยกมากเท่าไหร่หรอก ก็เพราะว่าถนนมันก็ เป็นคลื่นพอสมควร เมื่อกี้เราวิ่งเส้นที่เป็นจากสระบุรีนครปฐมนะครับ แล้วก็ รู้สึกเหมือน ผ่านฉะเชิงเทราด้วยมั้ง
อืม
แล้วสุดท้ายก็มาบรรจบที่เส้นมอเตอร์เวย์หมายเลข7นะครับ วิ่งอีกประมาณ 40 กิโลนะครับ ก็ จะถึงที่เราปักหมุดเอาไว้ก็คือ ร้านอาหารทะเลวังมุกนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเคยมากินแล้วก็ติดใจนะครับ ติดใจเมนู อส่วนของเขา ตอนนี้มีโอกาสมาชลบุรีอีกรอบก็เลยต้องแวะไปที่นี่ก่อนอันดับแรกนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จเนี่ยเราก็จะไปที่ อะไรนะ ลืม
คาเฟ่
คาเฟ่
สักอย่าง
คาเฟ่สักอย่างลืมชื่อ แต่ว่าใกล้ๆ ใกล้ๆกันนั่นแหละ แล้วก็เป็นเหมือนกับมีวิวทะเลด้วยอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ไม่ไกล
ก็เลยแบบแวะไปถ่ายรูปสักหน่อย หาเครื่องดื่มกินนะครับ หลังจากนั้นก็จะไป ตลาดอ่างศิลานะครับ ไปซื้อพวกอาหารทะเลกลับไปกินบ้านเนาะ
ใช่ คือจริงๆหนูอยากกินอะไรนะหนูอยากกินจอปู จอปูไส้ทะลัก
อยากกินอะไรนะ
อยากกินหลายอย่างแหละเดี๋ยวดูหน้างานก่อนว่าจะกินอะไรบ้าง แต่หลักๆแล้วที่มีก็อยากจะกินจอปูแล้วก็อยากจะกิน อ่าปูม้าค่ะปูม้าค่ะทุกคน
ปูม้า ปูม้าอะไร ปูม้า ปูม้านึ่ง
ปูแกะ
ปูม้าแกะ
ปูม้านึ่งใช่ปูม้านึ่งที่เขาแกะเอาไว้ แต่ถ้าแบบซื้อแบบของทะเลแบบเนี้ยมันก็มีข้อควรระวังเนาะอย่างครั้งที่แล้วที่เราซื้อแล้วเราเอาไว้ในรถนาน
เออ ท้องเสียเลยจ้า
ใช่คืออาหารเขาน่ะสดนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่สดคือมันสดแหละแต่ว่ามันอยู่ที่การจัดเก็บเราคือครั้งที่แล้วเรามาธุระแล้วเราก็ซื้อปูม้าเราก็เก็บไว้ในรถอะเนาะ มันน่าจะร้อนด้วยล่ะค่ะ
ร้อนเลยแหละ
<laughs>
กว่าจะไปแช่ตู้เย็นก็คือซื้อตอนประมาณเช้าๆเนาะ 10 โมง
ใช่ใช่ใช่
ไปแช่ตู้เย็นตอนทุ่มหนึ่ง
อืม
แล้วไปกินวันถัดไปเรียบร้อยเลยครับ
ใช่ โน้ตอะท้องเสียแต่ขิมมาปกติเพราะว่าเป็นคนแบบธาตุแข็งอยู่แล้วไม่ค่อยเสียง่ายเนาะ แต่ที่รักเสียเลยใช่ไหมวันนั้นอะ
เสียเลยเสียแบบโอ้โห เสียจนไม่มีอะไรจะเสีย
<laughs> เออ
ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแรกของเราที่ชลบุรีแล้วครับ อยู่ที่ร้านอาหารทะเลวังมุขนะครับ อยู่แถวๆ เขาสามมุกนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 52% นะครับ ระยะทางที่ขับมาทั้งหมดคือ 173 กิโลเมตรนะครับ ผมขับมา 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เรามีจอดแวะ ปั๊มไป2รอบนะครับ มีแวะปั๊มไป2รอบเนาะ แล้วก็มีรถติดบ้างอะไรบ้างก็เลยช้านิดนึงครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปที่คาเฟ่ Red temp coffee นะครับ อยู่แถวแถว เขาสามมุกนี่แหละ ใกล้ๆนะ ไปไกลเดี๋ยว รถวิ่งไม่ไหว เพราะว่าเราจะไม่ชาร์จนะครับ <laughs> บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณเขาสามมุกนะครับ ที่จะมีลิงเนาะ อยู่ตามเขาอะแล้วเขาก็จะมีขายพวกอาหารลิงให้เราซื้อป้อน พวกลิงแถวนี้ได้นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้มีอาหารวังมุกเนาะที่อร่อยอร่อย ตอนนี้เราก็จะกำลังไปที่คาเฟ่ข้างหน้าเนี้ย น่าจะใช่เนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่าหนูขิม request แบบว่า
ไม่ต้องไก่ <chuckles>
ไม่ต้องไกลนะครับ แล้วก็ขอวิวทะเลนะ เราก็เลยได้ เอ้าเลี้ยวไม่ทัน พี่ดอลฟินเขาเข้าก่อนเนาะ
เหมือนจะสวย
งั้นเราจอดข้างทางตรงนี้ได้ไหมวะ แบตเตอรี่ตอนนี้ผมเหลือ 52% นะครับ กับ 193 กิโลเมตร แล้วก็ วิ่งมาแล้ว 174 กิโลเมตรนะครับ กินไฟอยู่ที่ 13.4 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ถ้าสถานการณ์แบตยังแบบนี้ก็ผมว่า challenge นี้น่าจะไม่คณามือครับ น่าจะชิวๆนะ
โถ มั่นใจ
โอเค เดี๋ยว ไปหาอะไรกินต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีเนาะ
เดี๋ยวดู
ตอนนี้เราก็ออกมาจากคาเฟ่ Red temp coffee นะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปที่
เลเทม
ตลาดอ่างศิลานะครับ ไปซื้อของกินอีกรู้สึกวันนี้จะกินทั้งวันเลย
กินแล้วกินอีก
<laughs> หมดไปกับการกินแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราชาร์จไฟถูกนะเราก็เลยมีตังค์ไปซื้อของกินเยอะขึ้น
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะครับ จากตอนแรกจะไปตลาดอ่างศิลาก็ วนมาซื้อ Toffee cake ก่อนนะครับ คิมมี่เขาอยากจะ มาซื้อ Toffee cake กลับไปที่บ้านนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกนะ ฝนตกบรรยากาศครึมๆตั้งแต่ ก่อนออกจากบ้านเมื่อเช้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่า challenge นี้จะสำเร็จหรือเปล่า ผมก็หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากตลาดอ่างศิลาแล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านนะครับ ระยะทางที่จะวิ่งกลับบ้านครับก็คือ 162 กิโลเมตรนะครับ ส่วนระยะทางวิ่งจริง ตอนนี้ผมเหลืออยู่ 180 กิโลเมตร กับแบตอีก 48% นะครับ เรียกว่าปริมๆพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวมา ลุ้นกันนะครับว่า mission มันจะ complete หรือเปล่านะครับวันนี้
พานที่สวยเนาะ
ใช่
คนมายืนถ่ายรูปเยอะอยู่นะ เพราะว่าดูจากมีคนมาขายของเยอะเลย
ใช่
มีปลาหมึกย่างด้วยปลาหมึกอันนั้นด้วย
มันก็น่ามานั่งเล่นกินลมชมวิวนะ
ปลาหมึกแห้ง
เนี่ยช่วงนี้มัน5 โมงเย็นอ่ะมันกำลังดี แต่ฝนตกไง
ชอบกินไหมปลาหมึกแบน
ปลาหมึกแบนเราเฉยๆแต่หนูชอบกินไง
แต่วันนี้โอเวอร์โดสปลาหมึกละ
โอ้เรา overdose กาแฟ2แก้วแล้ว
ก็ต้องหยุด
เออปลาหมึกก็ overdose เจอหมึกไข่เค็มกับหมึกนึ่งมะนาวไปโอ้ตึงเลยอ่ะ กินไม่หมดด้วยประเด็นเยอะเกิน
เดี๋ยวในปู
ไปกัน2คนยังจะกินกัน5คน ช็อกเลย ยังออกมาไม่ทันไร แดงอีกแล้วนะครับแมป ช่วงนี้รถเยอะจริงๆนะ แวะทำธุระที่ปั๊มนะครับ ปั๊มนี้มีหัวชาร์จ 4 หัวเลยนะ เฮ้ย 5 หัวแต่เราก็ยังไม่ชาร์จนะครับ นี่ว่างเต็มเลยนะ ของเราเหลือแบตอยู่ 36 เปอร์วิ่งได้อีก 134 กิโลเมตร ชิวๆนะครับ เราไม่ชาร์จ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มครึ่งนะครับ เราใกล้จะถึงบ้านกันแล้วแหละ ดูใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีก 22 นาที 26 กิโลนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้มันก็คือผมขับมา เหลือที่ 13% นะครับ ก่อนหน้านี้ ช่วงประมาณ 15% นะเหมือนกับว่ามันมี ข้อความเด้งเตือนขึ้นมาว่า state low of health อะไรสักอย่างเนาะเข้าใจว่าเป็น น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบตเตอรี่มันเริ่มต่ำแล้วนะครับ มันรถมันน่าจะปรับโหมดอะไรสักอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้มีข้อความเด้งขึ้นมาอีกรอบแล้วนะครับ ข้อความมันเขียนว่า state of charge low please charge นะครับ ก็คือ เตือนว่า แบตเตอรี่มันต่ำแล้วบอกให้เราชาร์จแบตตอนแรกผมก็งงว่ามันคืออะไรวะเมื่อกี้อ่านทันนะ อ่านทันก็เลยมาบอกกันก่อนนะครับ กับระยะทาง ก่อนถึงบ้านก็ 8 กิโลเมตรนะครับ
8 กิโล
โอเคอะผมว่าเฉียดฉิวนะแต่เดี๋ยวคงจะไปแวะเซเว่นก่อนนะก่อนที่จะกลับบ้าน
เฉียดฉิวมาก
ก็น่าจะพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ Mission Complete นะครับเย้ ก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกเนาะว่าเราตั้งใจที่จะทำ challenge นะครับโดยการไปกับสระบุรีชลบุรีโดยไม่ชาร์จนะครับระยะทางเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่350กิโลเมตรนะครับ แต่คราวนี้ตอนนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับก็เรียกว่าไม่ชาร์จจริงๆนะครับไปกลับแล้วก็ไปแวะนู่นแวะนี่แวะนั่น หลายที่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ระยะทางทั้งหมดที่ผมวิ่งนะครับจะอยู่ที่ เท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่ามีคนเปิดประตูเข้ามา
<laughs> เอากุญแจ
เดี๋ยวรอคนปิดประตูก่อนนะ ครับกลับมาแล้วครับก็คือตอนนี้นะ ถ้าดูก็คือว่า ผมวิ่งทั้งหมด344กิโลเมตรนะครับระยะทางที่เหลืออยู่ตอนนี้ ก็คือ21กิโลเมตรกับแบตอีก 6% นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่13กิโล วัตต์อยู่ที่13กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรใช่เหลือเท่านี้นะครับแอร์ของผมนะครับผมปรับอยู่ที่25องศาลมอยู่ที่2ครับแต่ว่าตอนเริ่มแรกอะผมลม auto นะคือผมเพิ่งขับไปสักระยะหนึ่งถึงนึกได้ก็เลยปรับเหลือแค่2นะเพราะว่า auto มันหนาวเกินไปไม่ใช่หรอกโดยที่ผมวิ่งโหมด custom นะครับไม่ได้ใช้โหมด eco ที่เขามาให้มากับรถนะครับโหมด custom ผมก็คือขับขี่แบบประหยัดนี่แหละแต่ว่าพวกที่เป็น การปรับ น้ำหนักอย่างเงี้ยอ่ะลองดูตรงนี้ก็ได้ จะได้แบบ ชัดๆไปเลยเนาะก็คือผม custom แล้วก็กำลังเครื่องยนต์เป็นประหยัด แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเป็นปกติครับ แล้วก็แรงเหยียบแป้นเบรกเป็นแบบปกติเนาะ การคืนพลังงานผมเอาเป็นสูงนะครับ แล้วก็โหมดประหยัดพลังงานเนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะมา active เองตอนแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ ผมก็ลองเปิดแต่คือเปิดกับปิดผมรู้สึกไม่เห็นต่างอะไรกันเลยนะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่ายังไงใครมีข้อมูลก็ช่วยแชร์ข้อมูลทีนะครับ โอเคครับ ก็สรุปได้ว่า 1 ชาร์จของ MG4 รุ่น D นะครับ จะวิ่งได้อยู่ที่ถ้าผมบวกตัวเลขตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 365 กิโลเมตรนะครับ ในโหมดที่เป็น แบบประหยัดนะครับ โอเค วันนี้ถือว่า Mission Complete นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันอีกที EP หน้าครับ สวัสดีครับ